อันนี้นะคะก็จะเป็นลุคของการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตาสีอ่อส้มโอโรส smoky eye เบาๆนะคะ แล้วก็จะเน้นด้วยอายไลเนอร์ที่ค่อนข้างที่จะเฉี่ยวนิดนึง แล้วก็ขนตาปลอมแบบว่า วันนี้ขอเป็นช่อเวอร์ๆนะคะ ลิปวันนี้ออยใช้ สอง ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวรามคามนะคะ รามคามก็คือตัวนี้ สีนี้นะคะ เป็นสีอ่อ Great Pink Planet นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ The Same นะคะ เป็นสีนี้ ทาข้างในสีชมพู ก็จะได้ลุคนี้นะคะ วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์แอบแอบนิดนึงเพราะว่าวันนี้ถ่ายรูปนะคะ วิวางไม่ได้วางไม่ได้ นะคะ ตอนนี้ก็จะออกถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ยังไงไว้เจอกันนะคะ ออกไปถ่ายรูปแล้ว